สร้างคลิปสั้นให้ดูมีมิติน่าสนใจ แบบนี้ ทำยังไงด้วย Canva อันดับแรกเข้ามาที่แอป Canva นะคะ เสร็จแล้วกดบวก กดกำหนดขนาด ปุ้มจะเลือกเป็นขนาดของวิดีโอ YouTube แนวนอนนะคะ จากพิกเซลเป็นนิ้ว 16 9 สร้างดีไซน์ใหม่ ตัวนี้ก็จะขึ้น template ที่มีให้ แต่ปุ้มจะไม่ใช้นะคะ กดย้อนกลับ จะแตะไปที่ขนาด เปลี่ยนเป็นสีดำนะคะ กดไปที่องค์ประกอบ แล้วพิมพ์ abstract เลือกไปที่วิดีโอค่ะ ก็จะมีวิดีโอให้เลือกหลากหลายนะคะ ปุ้มจะเลือกตัวนี้ค่ะ เสร็จแล้ว ให้เราแตะไปที่ตัววิดีโอนี้นะคะ ให้ขึ้นเป็นขอบสีม่วงแบบนี้ กดไปที่สัญลักษณ์กรรไกร อันนี้วิดีโอนี้จะประมาณ 32 วิ เราจะทำให้ present นี้เป็น present สั้นๆนะคะ จะใช้ประมาณ 10 วิ ใครอยากตัดส่วนไหนได้หมดเลยค่ะ เลื่อนเสร็จแล้วกดกากบาทออก เสร็จแล้วใช้มือขยายให้เต็มหน้าจอค่ะ เลื่อนไปที่เมนูด้านล่าง กดไปที่คำว่าโปร่งใส ปุ้มจะเลือกประมาณสัก 12 นะคะ กดไปที่องค์ประกอบ ตัวนี้ที่เราเลือกเมื่อกี้กดกะออกก่อนนะคะ เลื่อนมาด้านล่าง จะมีคำว่ากรอบให้กดดูทั้งหมด เสร็จแล้ว ปุ้มจะพิมพ์ชื่อ ช่องของตัวเอง ใครอยากพิมพ์ข้อความอื่นๆได้หมดเลยนะคะ ปุ้มจะพิมพ์ตัว P จะขึ้นมาประมาณนี้ ย่อขยาย P กดไปที่องค์ประกอบเหมือนเดิม ปุ้มจะเปลี่ยนเป็น ปุ้มจะเลือกเป็นคำว่า POOM นะคะ กดค้นหา เลื่อนได้ตามชอบเลยค่ะ กดบวกเพื่อเพิ่มนะคะ ที่องค์ประกอบเหมือนเดิม พิมพ์ตัว M เรียบร้อยเสร็จแล้ว เดี๋ยวปุ้มจะกดไปที่ข้อความ อันนี้จะเพิ่มคำว่า สร้างภาพเข้าไปด้วยนะคะ เปลี่ยนสีที่ต้องการ จะประมาณนี้ค่ะ ปุ้มก็จะเพิ่มข้อความคำว่าสร้างภาพเข้ามาด้วยเสร็จแล้วกดไปที่องค์ประกอบ อันนี้กดออกจากกรอบก่อนนะคะ พิมพ์คำว่า abstract เหมือนเดิมค่ะ เลือกเป็นวิดีโอ แล้วเลือกวิดีโอเดิมที่เราเลือกก่อนหน้านั้นค่ะ เสร็จแล้วกดเข้าไปที่ตัว P ตัว P เลื่อนมาที่เมนู crop ภาพ เสร็จแล้วให้เราใช้มือเลื่อนเลื่อนให้เต็มหน้าจอนะคะ เรียบร้อยกดเสร็จแล้ว กดไปที่องค์ประกอบเหมือนเดิม เลือกวิดีโอเหมือนเดิมเอาไปวางที่ตัว O แตะไปที่ตัว O crop ภาพ ขยายให้เต็มหน้าจอเหมือนเดิม ทำแบบนี้ให้ครบ ทั้ง 4 ตัวนะคะ ปุ้มลืมค่ะ ตัวนี้วิดีโอจะยาวไปให้เรากดไปที่ตัวนั้น เสร็จแล้วกดไปที่สัญลักษณ์กรรไกรนะคะ ให้ตัดเหลือ 10 วิเหมือนเดิม ตัว O ก็ตัดให้เหลือ 10 วิ เดี๋ยวปุ้มจะติ๊กไปที่ตรงคำว่าสร้างภาพนะคะ แล้วก็ตกแต่งนิดหน่อย เป็นเคลื่อนไหว เราสามารถเลือกว่าอยากให้เคลื่อนไหวแบบไหน กดดูตัวอย่างด้านบนค่ะ ที่เป็นสัญลักษณ์เปิด ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ แล้วเวลาดาวน์โหลดให้กดตรงที่สัญลักษณ์ตรงนี้ค่ะ กดไปที่ดาวน์โหลด ประเภทไฟล์ให้เป็นวิดีโอ MP4 นะคะ กดดาวน์โหลดได้เลยค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ ยังไงลองเอาไปปรับใช้กันดูนะคะหรือติดปัญหาการใช้งาน Canva อยากได้ทริคการแต่งรูปต่างๆ สามารถคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ